โยมแถวนี้บ้านคน ลำบากมีไหมที่ลำบากตกงานตอนนี้มีไหม
ลำบากลำบากเหรอคะ
อ่าลำบากลำบากมีไหมใช่
ป้ายอดเนาะเอ้ยป้าป้าเป้าเนาะ
ทำไมนะ
ต้องที่ว่าลำบากลำบากให้มาแจกของไง
เออ
ว่าเจอสถานการณ์โควิดแบบนี้ไม่มีงานทำเดือดร้อนหางานไม่มีงานทำตกงานแล้วก็เป็นคนเฒ่าคนแก่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสรุปคือลำบากนะ
อ่าลำบาก
มีไหม
บนป้าเป้าเนาะ
มีไหม
แต่ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่หรือเปล่าบนเขาเขาเดินล้อขึ้นไปอ่ะ
อ๋อเดินเลาะขึ้นไปได้ใช่ไหมได้ได้ได้
แล้วแล้วแล้วคนแก่ติดเตียงเงี้ย
อ่าเนี้ยบ้านเนี้ย
ที่บ้านนั้นเลยจ้ะบ้านนั้นมีคนแก่ติดเตียง
คือคือเราจะเลือกเฉพาะบ้านที่ลำบากแล้วไงถ้าคนพอมีอยู่ก็ปล่อยเขาไปก่อน อยากจะช่วยตรงนี้
เขาเดินล้อขึ้นเขาไปอะค่ะ
แล้วทางนี้มี
ใช่เดินล้อไปเลย
บ้านนี้ก็มี นี่
เดินเดินตามทางแล้วเลี้ยวขึ้นไปอะค่ะ
เขาก็เดินเลาะ
ตอนนี้เป็นทางเท้าอยู่ รถไม่สามารถเข้าได้ โอ้วันนี้เละเละ เละตุ้มเป๊ะมาเละ <laughs> เดินให้ดีแล้วกันเดี๋ยวใครอาจจะจับ ระวังใครจับกบจับปลาบนบน เนี่ยเวลาเลือกข้าวพยายามให้เป็นยี่ห้อเดียวกันแปลหน่อยใครฟังเป็นเออพยายามแปลยี่ห้อ อยู่กี่คนโยม
อ๋อ สองคนผัวเมียแล้วก็หลานลูก
สองคนผัวเมีย
ครับ
แล้วก็หลานลูก
เต้เต้
โอ้ นี่นี่บ้านโยมอยู่เหรอ
ครับ
บ้านอย่างนี้สี่คนเหรอ
เต้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาข้าวมามามาให้กิน
ครับ โอ้
อืมแล้วตอนนี้ทำหากินอะไรอยู่
ผมไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบาย
ครับ ยาไม่ได้ไปเลยเนี่ย
ฮะ
แก่งคอยนัดไปเอายายังไม่
เดี๋ยวแล้วเวลาเปลเปลยานี่ต้องต้องจ่ายเงินไหม
มีใบสามสิบบาทครับ
อ๋อสามสิบบาท
ครับ
ดีดีช่วย
เต้
นี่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 
พี่อยู่นี่
อ้าว
ระวังสังกะสีบาทกัน แล้วสองคนได้ทำงานอะไรบ้าง
ยังไม่ได้ทำเลยครับ
แล้วปกติได้ทำงานไหม
เมื่อก่อนทำทีวีไอครับ
แล้วตอนนี้
มันยังไม่ทำ
เพราะ
ไม่สบาย
เดินไปก็จะหน้ามืด
อ๋อเดินไปจะหน้ามืด แล้วโยมอ่ะ
ไม่ได้ทำจ้ะ
ไม่ได้ทำ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม ไม่ได้ทำงาน
จ้ะ
ไม่ไม่ทำงานเพราะไม่มีงานทำหรือว่าไม่
มีแต่แต่เขาไม่ไม่รับเพราะว่าหนูโดนรถชนขาหักจ้ะ
อ๋อมีแต่เขาไม่รับ
ใส่เหล็กจ้ะ
รถชน
จ้ะ
ใส่เหล็กอยู่
จ้ะ
อ๋อ อ๋อ
อืมอืม
เอางั้นเอาข้าวไปให้สามลูกไปไว้กินนะ
สามลูกสามลูก
อ่าเอาเอาไว้กินเอาไปหุงกินนะลูกนะ
ครับ
เออข้าวไปสามลูก เอาเอาไว้ใช้พันหนึ่งไปเอาไว้
ครับ
ประทังชีวิตไปก่อนนะ
เยอะ
เอาไป เอาเอารับ รับมามารับมาหนึ่งพันนะ
จ้ะ
ยิ่งยิ่งไม่ค่อยสบายอยู่
พอได้ก็ไม่ ไม่ใส่เสื้อ
ไม่เป็นไร ยังหน้ามืดอยู่เหรอ
ครับ ก็กินยาตลอด
กินยาตลอดนะ
ครับ
แล้วโยมตอนนี้เท่าไหร่อายุ
ไล่เลี่ยกันนะห้าสิบกว่าเหมือนกันครับ
ห้าสิบกว่า
ครับ
ป่วยกันใช่แล้วห้าสิบกว่า
ครับ
อืม
มาเพิ่งมาป่วยตอนไปทำงานทีพีไอเนี่ย
เหรอมาป่วยตอนทำงาน ที พี ไอ
ฝุ่นอะไรนักหนาลูกยายแก้วยายเกิลอะไรเยอะแยะไปหมด
อ๋อมันเข้าไปในร่างกายเหรอ
ครับ
นี่อนามัยต้องสำคัญนะ ทำงานไปสุดท้ายก็เป็นโรคกันเยอะ
ครับ
ก็ดูแลกันนะ ดูแลกันโอ้ ขายอะไรโยม วันละกี่ถ้วยนี่ขายได้กันเนี่ย
มีเพียบ
ฮะ
มีก็ แล้วแต่จ้ะ
เอาว่าเคยขายดี ที่สุดในช่วงสองเดือนนี้ได้ประมาณสักกี่ถ้วย
ได้ไม่กี่ถ้วยมันมีข้าวด้วยก็จะได้ประมาณวันหนึ่งก็ประมาณสามร้อยสี่ร้อยบาทอะจ้ะ
แล้วก็หักแล้ว หักต้นทุนด้วย
<laughs> ไม่ บางวันก็เหลือบางวันก็ไม่เหลือจ้ะ
อ๋องั้นเอาข้าวเอาข้าวสารไป เอาโยมอยู่กัน อยู่กันกี่คน
อยู่กันห้าคนค่ะ
ห้าคนเอาไปเอาไปสี่ลูกไป สี่ลูก เอา เอาเงินให้โยมสักพันหนึ่งเอาไว้เผื่อทุนไป อืม แค่นี้
อยู่คนเดียวค่ะ
อยู่คนเดียว
ค่ะ
ได้ทำอะไรตอนนี้
ทีนี้เหรอคะ
ฮะ
อันนี้หนูอยู่บ้านอยู่
อยู่บ้านอยู่
ค่ะ
เอาเอาข้าวให้สองลูกไปเอาไปข้าวนะ เออ เอาข้าวไปสองลูกอืมนะ เออ คนเดียวก็พออยู่ไปก่อนนะ
ค่ะได้ค่ะ
แต่นี่อ่ะใครอยู่เนี่ย
อืม
เอาไปลูก วันนี้ฝนตกทางเละกันแล้ว มีใครอยู่บ้างไหม อ๋อทำอะไรกันบ้างเนี่ยโยมตอนนี้
ภาคทำงานอยู่ครับ
ทำงานอยู่นะอยู่กันกี่คน
สองคน
กับใคร
แฟน
กับแฟนนะเอาข้าวไปสองลูกไป เอาไปสองลูกนะเอาไปหุงกินกันลูกนะ เออมีงานทำแล้วดีแล้วแล้ววันนี้ทำไมถึงหยุดอ่ะ
ไม่สบาย
ไม่สบาย อ๋อพักกี่วันแล้วเนี่ย
สองวัน
สองวันแล้วเอาหายเร็วๆนะ
ครับ
มีงานทำแล้วแล้วนี่แล้วมีใครอยู่ไหม บ้านนี้มีใครอยู่ไหม มีไหม
มีใครอยู่ไหมครับ
มีใครอยู่ไหมโอ้ อยู่กี่คนเนี่ยโยม
สองคนครับ
สองคน
ครับ
ทำงานอะไรอยู่ลูก
ทำงานบริษัท
บริษัท
ครับ
ตอนนี้ยังมีงานทำอยู่ไหม
มีครับ
มีนะ
ครับ
โอ้เอาข้าวไปกินสองลูกก็ลูกไป ไปหุงกินนะ หุงข้าวกินเองหรือเปล่า หรือว่าซื้อกิน ฟังไม่ออกใช่ไหมอ่า
น่าจะไม่ใช่คน
โอเคโอเคฟังไม่ออก เอาไปหุงนะ ไป
ไม่ใช่คนไทย
ในซอยนี้มีอีกไหมหน่อย อ๋อเดินไปในซอกในซอยวันนี้เละเละเทะเทะ จะลื่นล้มกันเมื่อไหร่ไม่รู้เดี๋ยว อ้าวคนเริ่มหงุดหงิดกันแล้วได้ทำบ้างไม่ทำบ้างจนจะตายได้ยินเสียงบ่นกันแล้ว ทำมาเพิ่งเดินเข้ามา อ๋อนี่ร้านค้า เหรอขายของ มีใครอยู่กันบ้างเนี่ยมีไหมหรือก็ไม่อยู่กัน
ล็อกห้องล็อกบ้านบ้าน
แล้วแล้วบ้านนี้มีใครอยู่ไหม มีนะ ใครอยู่ นี่นะบ้านบ้านหลังนี้อ่ะ ไม่ไม่บ้านหลังเล็กเนี่ย
อ๋อไม่หลังนี้
อ๋อ แล้วตอนนี้ หมดแล้วใช่ไหมบ้าน ยังยังยังมีบ้านอีกไหมเดินไปนะ เราต้องย้อนกลับนะ
ไปทำงานกันล็อกทุกห้องเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวไปทางนี้ ล็อกทุกห้องดีแล้วมีงานทำ ดีแล้วเดี๋ยว นี่ล่ะ มีใครอยู่ไหม
สวัสดีครับอยู่กันไหมครับ
ลูกลูกลูก ลูกสาวลุกมาแล้วลูกสาวลุกมา อ๋อ
รายเด็กน้อย
อ๋อปล่อยปล่อยยังสบายอยู่ นี่ ทำ
<laughs>
ทำอะไรลูกมานี่มานี่มานี่ อยู่กี่คนลูก หืม
พ่อ
แล้วพ่อไปไหนแม่ไปไหน
พ่อติดคุกแม่อยู่ข้างบน
เดี๋ยวพ่อติดคุกแล้วแม่
อยู่ข้างบนเขา
อยู่บนเขาแม่ไปทำอะไรลูกบนเขา
แม่ไปนั่งเล่น
แม่ไปนั่งเล่นเล่นอะไรลูก ไปนั่งเที่ยวเล่นอย่างนั้นเหรอ
นั่งเล่นโทรศัพท์
นั่งเล่นโทรศัพท์อ๋อโอ้สบายแล้วล่ะงั้นเอาเอาข้าวสองลูก เอาข้าวไป เอาลูกเอาไปกินนี่ไป
หัวนี่หรือเปล่า
ทำไม่ให้เป็นยี่ห้อเดียวกัน
มันมารวมหลายยี่ห้อ
เออนี่เหรอ อ๋อ
นะห้องหนูอยู่นี่ นั่งฟันกิ่งมะขามเทศอยู่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเอาข้าวมาให้กินนะสองลูกลูก แล้วทำอะไรกันตอนนี้
ฟันกิ่งมะ
ไม่ตอนนี้มีงานการอะไรทำกันอยู่
มีค่ะ
อืมทำอะไรลูก
รับเหมาป้านของหน้าเนี่ย
อ๋อดีดีนะ อ๋อฟันมะเขือไอ้มะขามเทศ อ๋อ